สามวิธีห่อแซนด์วิชให้ดูน่ากินให้ลูกค้าสายรักโลกชอบ วันก่อนผมได้เข้าไปดูในพันทิปในกลุ่มของคนทำแซนด์วิชผมได้เจอกับคำถามนี้ครับ อยากทำแซนด์วิชขายในตอนเช้า แล้วก็อยากจะใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะขายดีด้วย แล้วนี่ก็คือ สาม วิธีที่ผมรวบรวมมาครับ ที่จะตอบโจทย์ทั้งในแง่ของความรักโลก แล้วก็ในด้านของการสร้างจุดขายสร้างความน่าเชื่อถือให้น่าทาน วิธีแรกเป็นวิธีที่ผมเคยเห็นในภัตตาคารระดับ ห้า ดาวที่เป็นเชฟที่เคยออกรายการกระทะเหล็กท่านหนึ่งใช้ครับ นั่นก็คือใบตอง อันนี้เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งในภาพลักษณ์ความดูดี แล้วก็น่าทานและที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ข้อควรคำนึงของทางเลือกนี้ก็คือความยากในการเข้าถึง เพราะอาจจะไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกร้านที่สามารถเข้าถึงและสามารถจัดหาใบตองมาใช้ได้ง่าย แต่ถ้าใครสามารถทำได้ หรือว่ามีสวนกล้วยอยู่หลังบ้านก็จัดไปได้เลยครับ แล้วอีกข้อสังเกตที่สำคัญ ถ้าแซนด์วิชของคุณเป็นแบบพรีเมียมแล้วคุณต้องการจะโชว์ให้เห็นไส้ ต้องการโชว์ให้เห็นจุดขาย ต้องการโชว์ให้เห็นคุณภาพของวัตถุดิบของแซนด์วิชคุณว่าคุณเลือกใช้ของดีแค่ไหน การเลือกห่อด้วยใบตองก็จะทำให้ลูกค้าไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ แต่ความจริงผมเคยเห็นบางคนมีวิธีพับใบตองเพื่อที่จะโชว์ไส้ของแซนด์วิช แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในรูปแบบของสี่เหลี่ยม วิธีถัดมาเป็นอีกวิธีที่น่าสนใจครับ เป็นอีกวิธีที่ผมเห็นหลายคนทำกัน ก็คือการห่อด้วยกระดาษที่คล้ายๆกับการห่อชิฟฟ่อน แต่จะเป็นกระดาษที่มีการเคลือบสามารถที่จะป้องกันอากาศได้ระดับหนึ่ง เก็บความชื้นได้ดีในระดับหนึ่ง ทางเลือกนี้คือมีจุดเด่นในเรื่องต้นทุน แต่มีข้อควรคำนึงก็คือในเรื่องของความคงรูปความอยู่ตัวของตัวแซนด์วิช ถ้าพฤติกรรมของลูกค้าของเราส่วนใหญ่ คือซื้อไปแล้วเปิดออกมาทานเลยเกือบจะทันที อันนั้นไม่เป็นปัญหาครับ แต่ถ้าสำหรับในเคสที่ซื้อไปแล้วไม่ได้เปิดออกมาทานทันที มีการพกพาไปมา และในถุงที่ใส่ก็ยังมีใส่รวมกับของอย่างอื่น มันเป็นไปได้ที่แซนด์วิชจะเละและก็เสียหาย ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่มีเทรนด์รักโลก เทรนด์ลดโลกร้อนเข้ามาในประเทศไทย กลุ่มบรรจุภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมใช้มากขึ้น ก็คือกลุ่มกระดาษแข็งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ นั่นก็คือทางเลือกที่สาม ก็คือกล่องแซนด์วิชกระดาษแบบเคลือบ food grade จุดเด่นของกล่องใส่แซนด์วิชก็คือลูกค้าสามารถที่จะมองเห็นตัวแซนด์วิช มองเห็นไส้แซนด์วิช มองเห็นจุดขายของแซนด์วิชของคุณได้ผ่านหน้าต่างของตัวกล่องได้โดยตรง ลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อไปทานทันที มีการซื้อกลับบ้าน หรือว่าซื้อแล้วใส่ในถุงรวมกับของหลายอย่าง ตัวแซนด์วิชก็จะปลอดภัย เพราะว่ากล่องแซนด์วิชส่วนใหญ่จะมีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง อย่างเช่นกล่องแซนด์วิชของสนคู่ ทีมพัฒนาของเราเลือกใช้กระดาษที่มีความหนาที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของตลาด เพื่อความแข็งแรงที่มากกว่า และก็คุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับสูงสุด นั่นคือ สาม ทางเลือกที่ผมได้รวบรวมมา เป็น สาม ทางเลือกที่ผมเห็นผู้คนใช้กันในตลาดที่ผมรู้สึกชอบ ผมขอสรุปให้อีกทีกับ สาม วิธีห่อแซนด์วิชให้ดูน่ากิน ให้ลูกค้าสายรักโลกชอบ ทางเลือกที่หนึ่ง ใบตอง ข้อดีคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดูพรีเมียม คนยินดีจ่ายแพงกว่า แต่ความหายากคือข้อควรคำนึงของใบตอง ทางเลือกที่สอง กระดาษห่อใบตอง ข้อดีคือดูรักโลก ราคาประหยัด แล้วก็หาง่าย แต่ข้อควรพิจารณาของวิธีนี้คือ การมองไม่เห็นตัวแซนด์วิช มองไม่เห็นไม่ได้โชว์ไส้แซนด์วิช และความไม่ทนทานในการพกพาเป็นเวลานานๆ ทางเลือกที่สาม กล่องกระดาษใส่แซนด์วิช ข้อดีก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จุดขายของแซนด์วิช วัตถุดิบชั้นดีที่คุณเลือกใช้ ลูกค้าจะมองเห็นได้ผ่านตัวหน้าต่างของกล่อง แข็งแรง ทนทาน แต่ข้อควรสังเกตก็คือต้นทุนสูงกว่าการใช้กระดาษห่อ สวัสดีครับ